อ่ะส่วนหนุ่มคนนี้ค่ะไม่มีดราม่าแน่นอนเพราะว่าความรักสดใสนะคะหนุ่มหมากปริญค่ะนี่ก็ออกมาพูดถึงเรื่องวันเกิดของสาวคิมเบอรี่นะคะที่ก่อนหน้านี้เราก็นำเสนอไปแล้วว่าไปเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับสาวคิมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมค่ะแล้วก็ยังพูดถึงคลิปที่โพสต์ลง ไอ จี กับแคปชั่นหวานๆอวยพรวันเกิดคิมด้วยนะคะแล้วก็ยังมีรูปที่คิมเบอรี่โพสต์รูปทริปภูเก็ตซึ่งเห็นว่าสาวคิมเบอรี่
ครับ
request มาเองนะคะ
วันเกิดจริงๆไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรเลยครับก็ พี่ๆที่รู้จักกันเขาก็เตรียมเซอร์ไพรส์ให้อยู่แล้วเราก็แค่แบบเตรียมเตรียมกันนิดหน่อยครับผมที่บ้านน้องเท่านั้นเองเป็นคนยกเค้กไหมไม่ครับ <laughs> ไม่ไม่ก็แต่ว่าที่คลิปที่ลงนั่นน่ะก็คือเป็นเป็นระหว่างอยู่ในภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยก็เออก็แกล้งเขาทำเลอะปากอะไรเงี้ยครับผมก็ช่วงหลังๆมาก็เขาเขาใจเย็นขึ้นนะครับอืมก็ก็ตามตามอายุที่โตขึ้นแหละเออของขวัญยังไม่ได้ให้เลยครับเนี่ย
ตั้งใจอะไรหรือเขาขออะไรไหมเอ่ย
ไม่ได้ขออะไรเลยครับผมผมยังไม่ได้ให้เลยเพราะว่าไม่มีเวลาเลย
แต่ทริปนี้คือตั้งใจจะไปเที่ยวพักผ่อนหรืออะไรไงคะ
พักผ่อนครับก็มีเวลาว่างตรงกันแค่นั้นแล้วก็ไปสองวันแล้วก็กลับครับผมเขา request มาเขาหา reference มาเราก็เลยถ่ายให้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง
หลังเป็นรูปหัวใจ
ไม่โอ้ยไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับผมก็ก็ถ่ายเล่นๆกันเฉยๆก็น่ารักดีใครไปทำตามก็ได้นะ
โอ้น่ารัก
ทำตามก็ได้นะคือผักเค้กเขานะ
หมายถึงภาพหวานๆที่ที่ภูเก็ตเนี่ยจะเอาญี่ปุ่นมารวมกันอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ